ซีรีส์ย้อนความหลังกับลุงชาญมาแล้วครับ จำกันได้ไหมครับว่าแต่ละปีที่ผ่านมาในชีวิตนั้นเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรกับชีวิตเราบ้าง ตอนนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ ลุงชาญสรุปให้แล้ว อย่าให้เสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันที่ปี 2000 หรือยุค Y2K มาดูกันสิครับว่าในยุค Y2K นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์แรกของปี 2000 ก็คือเหตุการณ์ Y2K นั่นเองนะครับ บางคนว่าจะเป็นวันสิ้นโลก คอมพิวเตอร์ทั่วโลกจะทำงานผิดพลาด จะมีการปล่อยนิวเคลียร์ล้างโลก อันเนื่องมาจากความผิดพลาดของระบบวันที่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่แล้วเราก็ผ่านมาได้โดยไม่มีความเสียหาย ต้องขอบคุณโปรแกรมเมอร์ยุคนั้นที่แก้ปัญหาได้ทันเวลา ปีนี้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา หรือว่าสว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 ในวันที่ 4 มีนาคม 2543 วันที่ 1 กันยายน ปี 2000 รายการแฟนพันธุ์แท้ออกอากาศเป็นครั้งแรก โดยเป็นการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้เรื่องวงคาราบาว เปิดตัว Windows 2000 ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ และต่อมาในวันที่ 14 กันยายน Microsoft ก็ออก Windows Me ที่ย่อมาจาก Millennium Edition นั่นเอง 31 ตุลาคม ห้างไทยไดมารู ห้างสรรพสินค้าที่มีบันไดเลื่อนตัวแรกในประเทศไทย และสวนสนุกแดนเนรมิตได้ปิดตัวลง 9 พฤศจิกายน นายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรี ประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร เรามีนางสาวไทยประจำปี 2000 ที่ชื่อ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี แฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ฉบับภาษาไทย วางจำหน่ายเป็นครั้งแรกเมื่อกรกฎาคมปี 2000 การถือกำเนิดของโทรศัพท์มือถือที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี โนเกีย 3310 เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 1 กันยายนปี 2000
เป็นใครก็สนุกกับแชทได้ Nokia 3310 ใหม่สนุก
เหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อปี 2000 วันที่ 21 ถึง 25 พฤศจิกายน ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตถึง 30 คน มูลค่าความเสียหายพุ่งสูงขึ้นเป็น 18,000 ล้านบาท ลุงชาญก็อยู่หาดใหญ่ตอนน้ำท่วมครั้งนี้ด้วยนะครับ จำได้ว่าลุงต้องเดินเอากะละมังครอบหัวไปรับของแจกของกินที่วงเวียนน้ำพุ ละครดังยุค Y2K มาถึงละครกันบ้างนะครับ ยังจำเรื่องเหล่านี้ได้กันไหมครับ
ของคน
ลูกไม้ไกลต้น
พ้นเรื่องราวเผชิญทั้งร้อนหนาวทุกสิ่ง ไม่มีที่ร่มบัง ที่หวังให้พักพิง
รากนครา มัสยา
เพียงลมพัดมา ก็เหงาในใจ มองฟ้าไกลๆใจ
แม่ครัวตัวยุ่ง
จากที่เคยมองไปสุดสายตา สุดปลายมองและลองเอื้อมมือไป
อังกอร์
ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์
และปริศนา ภาพยนตร์ดังยุค Y2K บางระจัน สตรีเหล็ก บางกอกแดนเจอรัส ฟ้าทลายโจร Castaway Gladiator Mission Impossible 2 เพลงฮิตยุค Y2K สำหรับเพลงนั้นมีเยอะจริงๆนะครับ แต่ลุงขอยกมาแค่ที่เด่นๆนะครับ คนเดินถนน พลพล
เดินถนน คนหนึ่ง มันจะทำเธอซึ้งเธอเป็น
Silly Fools ได้ออกอัลบั้มมิ้น ปริญญาใจสิริพรอำไพพงศ์
ใจได้ปริญญา
คนใช้ชีวิตเสือธนพล เหนื่อยไหมคนดี ไม้พิลมพร
ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่ พอจะจำเหตุการณ์ใดได้บ้างครับ หรือตอนนั้นพวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ลุงชาญก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดถึงวันเก่าๆ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเหตุการณ์ในพ.ศ.ไหนยุคไหน กดติดตามลุงชาญไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ